อุ้ย
กินไหมพี่บี
บีบีสงสัยดูดิ
คนมันดูอายว่ะ
บ้านควันเต็มบ้าน
นะช่องทาง
เพื่อน
เซเว่น
เดี๋ยวโบจะเปิดร้านอาหารป่าให้ลุงน้อยนะ
ขายสักวันหนึ่ง
ฮัลโหล ทุกคนคะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ อยู่ที่ไหนแจ้
แคนาดา
กันอีกแล้ววันนี้นะคะเป็นเมนูที่ตกใจมากๆลุงน้อยตื่นเต้นไหมกับเมนูในวันนี้
กินทุกวัน
ชื่อ
ต้มเขียด
วันนี้นะคะเราจะมากินต้มอึ่งกันค่ะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วถูกไหมโอเคเรากลับกันมาที่นี่อีกแล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ได้มีคุณลุงนองนะคะลุงนองที่ลุงน้อยบอกว่ามันลุงน้อยบอกว่ามีสิทธิ์จะดังนะคะวันนี้เขาไม่ได้มาด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เขาเตรียมต้มอึ่งให้เราแล้วเพราะว่าอึ่งเราไปหาที่กรุงเทพไม่น่ามีแต่วันนี้เป็นสิวนะ โอ้ยนี่นะคะบาร์บางบอนนะคะนานๆทีจะเห็นแกออกต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยโอ้โหไม่เคยย่างกล้าวเลยนะคะบ้านก็ไม่เคยกวาดไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ
ไม่มีอะไรดีเลยนะกูเนี่ย
ไม่ใช่ว่า เนี่ย เฮ้ยตลกว่ะ เฮ้ยตลกว่ะไหนดีดช่องตัวเองดิยา
แป๊บนึง นะดีช่อง ขึ้นเลยครับ บาร์บีบีเมมโมรี่
นี่นะคะคุณบาสเนี่ยไม่ได้เคยมาที่นี่เลยถูกไหมครั้งแรกเลยหรือเปล่า ว่ายายเดี๋ยวนี้ หลานคนโตเร็วๆตั้งแต่ยายจากไปยังไม่เคยมาเลย
เฮ้ยนี่คือ
<laughs>
ไม่เคยมีอะไรดี
เฮียเตรียมอย่าตีความแบบนั้นบอกแค่บอกเฉยๆก็เฮียไม่เคยมาก็บอกยายนี่
ร้อนไงแถวนี้มันร้อนไง
ไม่เคยมาเลยอ่ะไหว้ยายก่อนเร็วๆไหว้ยายเร็ว
เป็นแม่ปะเนี่ย อันนี้คือยายนี่คือแม่ของแม่สมานเสือ่เปียชะตาก็เกิดวันที่7พฤศจิกจำได้เลยขนลุกมากเลยรู้ป่ะ
ๆใช ทำไม
ยายเสียก่อนวันเกิดเฮียวันเดียวอ่ะดู
อ๋อเออใช่ใช่เฮียเกิด 25
25 กันยาเฮียกำลังจะจัดวันเกิดอีกวันหนึ่งอ่ะ
เราได้จัดไหม
ไม่ได้จัดยายเสียก็เลยขับรถมานี่เลย
อ๋อใช่
ตอนนั้นกำลังแทงสนุกอยู่สมัยตอนอายุ18 19
อ๋อตอนนั้นกำลังแบบเฮลๆเลยนะ
โอ้โหฮอต
กำลัง
เมียอยู่ปะเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ยายก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูต้มอึ่งกันว่าอึ่งจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเราอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตโบเลยไม่เคยกินเลยนะ
เมื่อวานเห็นกินอยู่
กินอะไร
อึ่ง
อึ่งเลย
อ่าง
ดูหน้าบดิ และนี่นะคะเรามีอาหารพื้นบ้านเยอะมาก
อันนี้คือขมไหม
คุณบรวุฒิเนี่ยทำอะไร
ฮะ
จะเอาก่อนเลยใช่ไหม
เราต้องชิมก่อนว่าเฮ้ยมันได้ไหม ถ้าได้เนี่ยจะได้อยู่นี่นานๆ
นี่คืออะไร
อันนี้คือก้อยดิบ
อ่ะกิน ชอบเลยนะ ขม มันเป็นก้อยขม
มาครับผม
อร่อยปะถามจริง
พริกปลาร้า
อันนี้น้ำพริกปลาร้าอันนี้โคตรเด็ดเด็ดมาก
ขึ้นชื่อที่สุด
เป็นไง
อุ้ย
อันนี้อร่อยโคตรน้ำพริกปลาร้าไผ่สาลีคือ the best จริงๆคือถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าไผ่สาลีขายพวกน้ำพริกปลาร้าหรือว่าน้ำปลาร้าเนี่ยไม่ต้องคิดเลยค่ะซื้อได้เลย
เคยสั่งมาแล้วก็ไม่ตอนนั้นไม่รู้ว่าบ้านตัวเองอยู่ไผ่สาลีคือสั่งมาจาก Facebook แล้วอร่อยมากแบบน้ำพริกดีมาก
คือแบบหอมมากๆหอมและนัวมากจริงๆตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรารอคุณนกน้อยที่โผบินนะคะกำลังต้มอึ่งนะคะแล้วก็ต้มไก่บ้านเพื่อที่จะมากินด้วยกันนะคะกินข้าวเช้าด้วยกันในวันนี้
A few moments later.
มาแล้วครับทุกคนจะบอกว่าต้องอธิบายก่อนนะว่าอึ่งที่เราหามาเนี่ยคือเขาหาเองแบบไม่ได้ซื้อเพราะว่าซื้อคือไม่มีในช่วงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้คืออึ่งแรงมากคือมันแรงแล้วอึ่งก็ไม่ได้มีไข่เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอึ่งมันก็ตัวรีบมันไม่เหมือนช่องอื่นนะที่เขากินกันนะ <laughs> มันแรงมากมาดูหน่อยนะมันแรงมากจริงแล้วคืออึ่ง
อุ้ย
กินไหมพี่บี
กินพี่ลูก
กลัวเหรอเนี่ยทุกคนคือโบอยากกินไข่มาเพราะว่าดูจากช่องอื่นกินหลายหลายคนมากก็เลยขอตัวนี้นะที่แบบมีไข่อยากลองชิม
ลูกอึ่ง กินละ
กินแล้วมันก็
ขอชิมน้ำก่อน ก็อร่อยดีนะ
ก็ กระดูกกรอบหมดเลย
จะกินแล้วนะกินได้ป่ะเนี่ย เอาดีๆ
ได้ไหม
อุ้ยอร่อยมาก
เอา
ไข่มันมันมากแต่มันมีแค่นิดเดียวอะ
สักพักช็อก <laughs> อย่าหามกลับบ้าน
อยากพลิกตัวมันขึ้นมาได้ปะ
บีบีสงสัยดูดิ
คนมันดูอายว่ะ
เฮ้ยเข้าใจแล้วคือไข่อะไข่มันจะมีความมันแล้วก็หอม
มาเป็นไง
ไข่อร่อยมากจริงนะแต่ไม่มีไข่
ตัวเล็กๆมันไม่มีไข่แล้ว
เฮ้ยไข่อึ่งอร่อยมากนะเฮียรู้ป่ะดูมันแรงขนาดไหนดู แรงขนาดเนี้ย แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มีแค่อึ่งนะคะแต่ว่าเรามีก้อยด้วย นี่นะคะแล้ววันนี้เราขอเชิญพับกบบานควันเต็มปอด เร็วบานควันเต็มปอดมาแล้วกินด้วยกัน
ถ้าลงนะช่องทางบอกให้
เพื่อน ตัวใหญ่ไหมเนี่ยอันนี้เหลนมัน
ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ไผ่สาลีเนี่ยปลาร้าเด็ดมากปลาร้าคือดีมากๆ
ต้องจุ่มอ่ะทุกคนต้องใช้มือเลยนะเนี่ย
มานี่ต้องกินปลาร้าเอง
เป็นก้อนเลยนะ จับเขาเรียกอะไรอันนี้ ก้อย
ตามคำเรียกร้องเพื่อน
นี่
แดดมันเสือกมาตรงนี้อีก
ๆต้มกบ
ก้อยเสร็จจุ่มปลาร้าด้วย
ต้มอึ่ง
น้องพวกกินอะไรได้บ้างอะ
ก็นี่ไง ต้มไก่ไง
ต้องนานไหมมา
กินยังไงน้อยสอนหน่อยดิ
ก็กินทั้งตัวเนี่ยโบ้เนี่ย
มากินด้วยเหรอ
น้อยหยิบเมื่อกี้ให้บนหน่อยดิ
มากินเหรอ
กินอะไร
ด้วยไหน
หยิบแบบเมื่อกี้ให้โบแบบที่ลุงน้อยเอาเข้าปากเลยอะ
อย่าลองเอาลงมากลาง
ไม่ น้องน้อยแค่หักให้โบน้อยหักเอาจากขาดิ
ขามันนิดเดียวมันเนี่ยมัน เนี่ยแค่นี้
อ่ะ
กรอบไหม
ก็เหมือนเนื้อสัตว์ทั่วไปนะไม่ได้มีปัญหาอะไร
คือเราติดภาพไงมึงงั้นไม่มีปัญหาอะไรโบเอานี่เลย
ใช่
ไม่มีปัญหาไม่ใช่เหรอ เอาเดี๋ยวเฮียหย่อนให้
วันนี้ถือว่าเป็นคลิป กลับบ้านกินข้าวแล้วกัน ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกระดาษหล่น
ได้ไหม
เซเว่น
เดี๋ยวโบจะเปิดร้านอาหารป่าให้ลุงน้อยนะลุงน้อยทำอร่อยมาก
ขายสักวันหนึ่ง
ขายแล้วก็ปิดนี่นะ
ปิดทำไม
ขายไม่ได้
ทุกคน ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ติดก้อยมากๆอร่อย
นี่ ก้อยพระลาบ
ก้อยคืออะไร
ก้อยไงก้อยนี่ก้อยนี่โป้ง
นี่เขาเล่นแล้วเดี๋ยวก็
โอเค
เอาดิเอาดิ
นะโบขอขา ขอขา
ครับ
ไม่ขาขากบ อ่ะ
ช่องโบต้องกินได้ทุกอย่าง
เข้าเลย
เคี้ยวก่อนเด้อ
มันต้องกินได้ทุกอย่างอ่ะ
เป็นไง
นักกิน
ไม่เป็นไรถ้าไม่เห็นโอเค
ถ้ามองอ่ะ
ไม่ค่อย ต้มไก่คือโคตรอร่อยน้องมีพรสวรรค์มากนะรู้ใช่ไหม ขอชมอีกที
จ้าเดี๋ยวว่างจะไปต้มให้เพื่อนๆกินที่บ้านเพื่อนกินข้าวกันเร็ว
มันเหมือนอะไรรู้ปะ เคยเห็นกบโดนรถทับที่ถนนปะ
บิว
มันเหมือนอย่างนั้นน่ะ ไม่เราคิดไง เราคิดไงเราไปแล้ว
มากอกก่อน
แล้วก็ไป เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนอาหารจานหลักนะคะเพราะว่า เนื่องจากอันนี้เนี่ยมันไม่มีไข่แล้วเมื่อกี้เรากินไข่ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเก็บไปกินทีหลัง
เอาต้มไก่มา
เอากลับบ้าน
ขอเอาอันนี้ไปนะ <laughs> ต้มไก่โคตรอร่อยลุงน้อยลุงน้อยเอ้ย
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อันนี้อร่อยอ่ะ
อ๋อ
สุดยอด สุดยอด
แม่ลุงอยู่ซ้าย
อ่า
ป้าอยู่ขวา
ใช่แล้วใครอยู่ข้างหน้า
นี่ ครับ
วันนี้ก็คือไม่ได้เป็นรายการหลักของช่องเราอันนี้คือถือเป็นคลิป vlog
เดี๋ยวทำบุญกันเพื่อนตามมานะ
เดี๋ยวพาไปทำบุญวัดเขารักชายด้วย
บิวบาสโบ
น้อย
น้อยห้าชีวิต
ไอ้มัว
โม
บุ๊กอะ
เยอะแล้วอันนี้
เรามากันไม่ได้มากันแค่นี้นะ
เออว่ะ
บุ๊กกับบีบีทุกคนแล้วในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บกะเพรากันต่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดเขารักชัยกันต่อวันนี้ก็คือมาเป็นคลิป vlog เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาหาอึ่งที่มีไข่เยอะกว่านี้มากินกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเอายังไม่ไปเดี๋ยวไป vlog ต่อโอเคบ๊ายบายนี่นะคะลุงแป๊กกำลังจะเก็บกะเพราให้แม่นี่อันนี้ก็คือ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เลยแบบว่าอยากกินกะเพราปุ๊บเด็ดได้เลยดูดิทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปวัดเขารักชัยต่อจะบอกว่าวัดเขารักชัยเขากำลังจะทำโบสถ์แล้วก็สร้างโบสถ์กันแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนกับโบมารอบนึงแล้วก็แบบมาขออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือกลับไปก็คือดีก็เลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนก็คือดีก็เลยกลับมาทำบุญอีกรอบนึง ลืมเลยว่าถ่าย vlog ก็ว่าอะไรวะมันตามมาทำไมวะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่วัดเขาหลักชัยจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นวัดที่เพิ่งกำลังจะแบบเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งมีคนเข้ามาช่วยสร้าง
ใช
แล้วเราก็คือเนี่ยเป็นวัดของทางที่บ้านแต่ว่าแต่ก่อนไม่ได้มีเงินแล้วพอมีเงินกันก็กลับมาช่วยวัดที่บ้านดีกว่าจะได้แบบว่า
่
มีวัดดีๆให้กับชุมชนที่บ้านเกิดได้แบบได้ใช้ได้ทำพิธี
ใช่
สงฆ์พิธีแบบว่าอะไรต่างๆอะเนาะพิธีทางศาสนาอย่างเงี้ยเป็นมันเหมือนเป็นศูนย์รวมอะ
ใช่
เตรียมเป็นพวงมาลัยก็คือเมื่อกี้ไปอุดหนุนตรงสี่แยกมาอุดหนุนมา20พวง เพื่อที่จะมาไหว้เนี่ยคือเนี่ยวัดต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีเนี่ยอันนี้คือ เนี่ยคืออยากแนะนำแต่ไม่ค่อยมีความรู้เลย
เดี๋ยวพูดให้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือวัดเขาหลักชัยนะคะที่อยู่
ที่เรามา
แถวบ้านหลักชัยนะคะก็คือวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นจากความ
ไพศาลีไหมเหรอ
ไพศาลีอำเภอไพศาลีนครสวรรค์นะคะเกิดจากความที่ชาวบ้านเนี่ยเขา ศรัทธาแล้วก็นับถือวัดแห่งนี้นะคะก็เลยเกิดมาเป็นวัดแห่งนี้ได้นะตรงนี้นะคะคือเขาหลักชัยนี่ก็คือหลักชัยที่เป็นต้นตอต้นชื่อของคำว่าหลักชัยนะ
อันนี้นะคะ
ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือพวกเราอ่ะมาทำบุญกันเพราะว่า เหมือนแบบครั้งที่แล้วโบเป็นคนบนเอาไว้อะไรสักอย่างแล้วมันก็เป็นผลดีกับโบก็เลยต้องกลับมาแบบกลับมาไหว้ท่านใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และตอนนี้นะคะเราก็ได้จบการ vlog ของเราแล้วนะคะ เป็นช่วง vlog สั้นๆนะคะ เป็นการเปลี่ยนคลิป เลยนะคะ จากการที่เราได้เห็นอึ่งของเรา พอเราเห็นอึ่งปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นคลิป vlog กันที <laughs> เพราะว่าอึ่งไม่มีไข่ฝากด้วยนะคะ ต่างจังหวัดแรงมากนะคะ ช่วยทำให้ต่างจังหวัดชุ่มชื่นและทำมาหากินกันได้ด้วยนะคะ
ฝากถึงใครคะ
ถึงใครก็ได้ถ้าเขาได้ยินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีหน้าที่แก้ต้องแก้นะคะ อย่าปัดปัญหาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ลุงน้อยบายก่อน มาโมยบายบายแม่บาย พี่บุ๊คเฮียบายบ๊ายบาย